โอเคนะครับ ตอนนี้เราจะมาเล่นเกมนี้แล้วกัน อะไรลันๆก็ไม่รู้ครับ โอเคครับ อะไร Magic Playground เลย นะครับ ตกลงกันนะครับ เดี๋ยวขึ้นมาอีก ช้ามาก ต้องรอนะครับ แล้วก็เราเช็คเครื่องใช้ รอมาสักนิดนึง ช้า ปึ๊บรอมันโหลดนะครับ โหลดเสร็จแล้วกดโอเค เพิ่งโหลดมานี่เพิ่งโหลด อะไรก็ไม่รู้ เพจดีกว่า ของอะไรเยอะ ส่วนนะคิดหมด ผี ลุงอูตา
ดูอะไรอยู่ล่ะ
โอ้ my god โอ้ โอ้ ต้องไปดูอันใหม่ละ
ฮะ ดูอะไรอยู่
ต้องเล่นอันนี้ครับ
ดูอะไรอยู่
โอเค
คลิปอะไร
มาเล่นกัน
ไหนดูหน่อยดิ ในคอมเองอ่ะ ไหนครับอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย ฮะ อ๋อได้
ทองครับเก็บทองครับเก็บทอง เมื่อจะเล่นความเร็วก็ไม่รู้เหมือนกัน
ตัวอะไร มันคือนิ้วอะไร นิ้วชี้เหรอ
นี่ผีครับผี อุ้ยตายเลยดูเลย
สองนิ้วเลยใช่ไหม ได้ ยา
อะไรวะ
เออเดี๋ยวก่อน
รู้สึกว่าเราไม่อยากเล่นแล้วนะครับด่านนี้ ไม่พุ่งไปเลยล่ะ
อะไร
อยากเล่น ไดโนเสาร์นะเราจะมาหาเล่นด่าน ตอนนี้ล็อกด่านนี้ล็อกด่านนี้ล็อก โอ้ล็อกไอ้ด่านที่ชอบเล่นนั้นก็ล็อกนะครับ รู้สึกไม่ดีเลยนะ
มองไม่เห็นข้างบน
ไม่คิดมัดก็คิดมัด อ่ะเลย โอเคครับมาเลยแล้วปั๊บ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 ฮัลโหล
เออ เดี๋ยวออกก่อนเดี๋ยวนะวางสายก่อนแป๊บนึง
เพลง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 
โอ้มา
เพลง เพลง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  เพลงเพลงเพลง อะไรที่มา เพลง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 ครับ
ไม่เสีย
เพลงเพลงเพลง เพลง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  เพลงเพลงเพลงครับ ยากจุงด่านธรรมดาดีกว่าเยอะ ปัดไม่โดนด้วย ตัวเก่าคนนี้ นะ ไม่อยากจะกินเหล้าเลยเออชอบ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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบแล้วเอ้ย รู้สึกไม่ได้ตังค์มาสักพักแล้ว โอ้โอ้ โอ้โอ้ เฮ้ยไม่ตกใจดิเฮ้ย เก็บปั๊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 บ ปั๊บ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  อุ้ยตก ปั๊บไม่ได้แดกผมหรอก ปั๊มได้ไข่หนึ่งฟอง โอเคอ๋อได้อันนั้น โอเคผ่านไหมอ่ะ เอาช็อปดีกว่านะครับ โหลดเมนู โอเค เอาด่านธรรมดาดีกว่า ธรรมดาดีกว่า โอเค มาแล้ว ด่านธรรมดาง่ายมันก็เยอะ ปั๊บ ปั๊บ ว้าวว้าวว้าว ปั๊บ ปั๊บ ครับ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ ว้ายว้ายว้าย อุ้ยด่านนี้ไม่สวรรค์สวรรค์ ว้าวขึ้นสวรรค์เลย ขึ้นสวรรค์ กะนี้ชับ ปั๊บปั๊บปั๊บ เอาไข่ดีกว่า เสี่ยงโชค ปั๊บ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 ลงดินแล้วลงดินแล้วไปทำใต้ดิน ไม่ได้แอบทำหรอกอ้าวว้าวว้าวเสียวเสียวเสียว ปั๊บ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 มา ว่ายลืมไป พอดีตื่นเต้นตื่นเต้น เพิ่งโหลดเกมมาใหม่ อุ้ยฉลาม ว่ายว่ายว่าย มาอีกทีนึง จัดมา10 อันอ้าวว่าย บินบินได้บินได้ บินได้มันบินบิน ขึ้นสวรรค์อีกรอบ ปู้ ไป โอเค เราได้ศูนย์แล้ว เอาละ เอาละ ตอนนี้มีแค่หนึ่ง อันนี้มีอยู่ประมาณ1297ดูตัวแต่ละตัว30,000ทั้งนั้น โอเค เอารถมันก่อน ดูรถนะดูรถดูรถ รถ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  รถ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  เอาที่มันไว้กันหน้าเลย1,500เรามี1,300อยู่สามอันเลย โอเค เทปนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัส